วันว่างชวนเที่ยวเลี้ยวมาชัยนาท เมืองที่มีคำขวัญว่าหลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ น้ำระบือส่วนนก ส้มโอดกขาวแตงกวาคำขวัญที่มีปิดท้ายด้วยส้มโอนี้ เพราะเมืองนี้เขามีส้มโอขาวแตงกวาที่โดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะที่สวนส้มโอสวนศรีบุญนาคซึ่งได้มาตรฐาน จี เอ พี และได้รับ จี ไอ
ความพิเศษของที่นี่ก็คือการที่เราปลูกส้มโอ แล้วเราใส่ใจกับมาตรฐานการผลิตเพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เราดูแลบรรจงด้วยการทำตามเงื่อนไขของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกิดความมั่นใจเราจะต้องมีใบรับรองนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยหรือกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเกิดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้มาตรฐาน จี ไอ ก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าเราเป็นส้มโอขาวแตงกวาแท้ของจังหวัดชัยนาท
มาสวนส้มโอกินส้มโอแล้วก็ถือโอกาสหิ้วไวน์ส้มโอติดมือกลับไปด้วยก็ได้ค่ะ คลายกังวลฟาร์มเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนในชัยนาทที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี และกำลังดำเนินการขอใบรับรองการเป็นฟาร์มออร์แกนิกค่ะ ที่คลายกังวลฟาร์มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรรุ่นใหม่และคนทั่วไปมาเรียนรู้และซื้อผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษจากฟาร์ม ซึ่งมีทั้งมะเขือเทศ เมลอน เห็ด บัตเตอร์นัทสควอช มันม่วง ตลอดจนพืชสมุนไพร ซึ่งได้กลายมาเป็นส่วนผสมหลักในการทำแชมพูสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีๆหลายอย่าง รวมถึงเหมาะกับการใช้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะที่ชัยนาทนอกจากจะมีไวน์ส้มโอแล้วยังมีไวน์แก้วมังกร อินทผลัม และไวน์ที่ทำจากพืชสมุนไพร กระชายดำ แวะมาช็อปได้ที่ร้าน แอนโซออน ค่ะแต่ถ้าต้องการลิ้มรสความเก่าแก่ต้องนี่เลย ขนมหน้างาไส้ถั่วกุยหลีที่มีตำนานความอร่อยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก สูตรดั้งเดิมมาจากประเทศจีนมีความนุ่มหอมของเปลือก และความหอมหวานของไส้ถั่วที่นำมานึ่งและบดก่อนนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลโตนด ประกอบกับไข่เค็มทำให้เกิดความกลมกล่อมของรสชาติขนมที่ไม่เหมือนใครค่ะ
ขนมหน้างาเนี่ยนะครับมีการผลิตและขายมาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น โดยรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่สี่แล้วครับ ทุกวันนี้ก็ผลิตแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันมีไส้ขนมให้เลือกเพิ่มก็คือไส้ทุเรียน ฟัก มะตูม รวมถึงไส้ส้มโอ และรสชาติใหม่คือชาไทยค่ะขับรถผ่านท้องทุ่งเราจะเห็นต้นตาลโตนดยืนต้นมากมายในชัยนาท นี่จึงกลายเป็นที่มาของขนมตาลอร่อยๆ น้ำตาลโตนดขึ้นชื่อ และไซรัปตาลโตนดของชัยนาท และคาเฟ่ที่มีบรรยากาศของต้นตาลแบบนี้ หนึ่งในผลิตภัณฑ์เด่นมากๆของชัยนาทก็คือผ้าทอ ผ้าทอลาวครั่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านการทอ ผ้าซิ่นตีนจกด้วยลวดลายไม่เหมือนใคร มาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ใช้ด้ายสีแดงที่ย้อมจากครั่งตามธรรมชาติค่ะ มาสู่เครื่องแต่งกายที่สะท้อนความละเอียดอ่อนของการใช้ชีวิต ผ้าแต่ละผืนจะใช้เวลาทอตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ ส่วนผ้าทอลาวเวียงบ้านเนินขามมีลวดลายผ้าทอที่ได้รับการพัฒนาเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเนินขามก็คือลายช่อมะขาม โดยมีศูนย์เรียนรู้การทอผ้าพื้นเมืองลาวเวียงบ้านเนินขาม เป็นที่ให้คนทั่วไปได้มาเรียนรู้ค่ะ อีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าชื่นชมก็คือเสื่อกก บ้านท่าฉนวนที่มีประวัติการทอมานานกว่าร้อยปี ชาวบ้านนำกกมาทอเป็นเสื่อที่มีคุณภาพดี นุ่มละเอียดไม่ขึ้นรา มีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ปี จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้มาตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน มีทั้งเสื่อผืน เสื่อพับ เสื่อเลียด เสื่อบุฟองน้ำ นอกเหนือจากนี้ยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกเป็นของใช้ของชำร่วยอีกหลากหลายเลยค่ะ งานหัตถศิลป์ที่น่าใช้น่าช็อปของชาวชัยนาทยังมีให้เห็นที่นี่มีผลิตภัณฑ์จากสาน ไม้ไผ่ หวาย และผักตบชวา ซึ่งล้วนเป็นวัตถุดิบจากท้องถิ่น และเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น สร้างสรรค์เป็นของใช้ต่างๆ อาทิเช่น ตะกร้า กระจาด กระด้ง กระติบ ถาด ฝาชี และหาบค่ะ เลี้ยวมาเที่ยวชัยนาทครั้งนี้ นอกจากได้กินของอร่อย ได้ช็อปของกินของใช้ติดไม้ติดมือไปแล้ว จึงเท่ากับว่าได้ช่วยต่อยอดสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นไปด้วยในตัวค่ะ